ตามกฎหมายของการเลือกตั้งเนี่ยนะคะกกต.ได้กล่าวเอาไว้ว่าสามารถที่จะให้คนนอกคนนอกพรรคเนี่ยมาช่วยในการหาเสียงได้เพียงแต่ว่าจะต้องมีการจดแจ้งลงทะเบียนอะไรซะให้เรียบร้อยไม่รู้ว่าพรรคภูมิใจไทยได้แจ้งชื่อนี้ให้กับทางกกต.หรือเปล่าเพราะว่ากลายเป็นว่าบุคคลคนนี้เนี่ยไปช่วยภูมิใจไทยหาเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้กับภูมิใจไทยก็ได้นะคะนั่นคือนายเขียวรามีรัฐมนตรีอาวุโสและหัวหน้าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาค่ะกลายเป็นคนที่มาช่วยคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยหาเสียงไปซะอย่างนั้นเองนะคะกับการมายุ่งจุ้นจ้านวุ่นวายกับการเมืองไทยเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะโอ้โหนี่กลายเป็นประเด็นที่คนก็แบบนี่ต้องเข้ามายุ่งกับการเมืองไทยขนาดนี้เชียวหรือนะคะนายเขียวรามีค่ะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงการเมืองไทยที่ตอนนี้กำลังเข้มข้นเรื่องของการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะโดยใน Facebook ของเขาก็ระบุว่ามีหลายความคิดเห็นที่แสดงความกังวลว่าหากนายอนุทินแพ้การเลือกตั้งอาจเกิดสงครามครั้งที่สามขึ้นนั้นในมุมมองของผมคือถ้าอนุทินแพ้การเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงที่น้อยมากจะไม่มีสงครามเพราะในอดีตกองทัพไทยเคยรุกรานกัมพูชาเพราะได้รับเสียงสนับสนุนอย่างเต็มที่จากรัฐบาลไทยภายใต้การนำของอนุทินพักตรงนี้ไว้ก่อนคำแรกกองทัพไทยเคยรุกรานกัมพูชาไม่จริงนะคะกองทัพไทยไม่เคยรุกรานกัมพูชาไทยไม่เคยรุกรานกัมพูชามีแต่กัมพูชาที่เปิดฉากยิงก่อนแล้วเราก็จะต้องมีปฏิบัติการในการตอบโต้ไปตามสัดส่วนตามกฎหมายระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเราไม่ได้รุกรานกัมพูชาก่อนแน่นอนแต่ว่าเขียวรามีเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าอนุทินแพ้การเลือกตั้งสงครามไม่มีอย่างแน่นอนและที่ผ่านมาที่มันเกิดการปะทะกันเนี่ยเพราะว่าอนุทินกับกองทัพนั้นเป็นเนื้อเดียวกันมีการสนับสนุนซึ่งกันและกันจึงทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นดังนั้นถ้าอนุทินสูญเสียอำนาจกองทัพไทยก็ไม่สามารถทำสงครามได้หากไม่มีพันธมิตรสรุปก็คือถ้าอนุทินแพ้การเลือกตั้งก็จะไม่มีสงครามถ้าพรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์พวกเขาจะไม่เล่นเกมสงครามเหมือนพรรคอื่นๆเพราะทั้งสองพรรคมุ่งเน้นไปที่เศรษฐกิจท่องเที่ยวการลงทุนและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากกว่าการทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านแม้ว่านโยบายของพวกเขาจะเปิดกว้างต่อความร่วมมือกับกองทัพไทยแต่ธรรมชาติของทั้งสองพรรคไม่เอื้อต่อสงครามเพื่อให้เกิดเสถียรภาพและสันติภาพในระยะยาวระหว่างปัญหาชายแดนกัมพูชาไทยในอนาคตเราต้องพึ่งพาคนไทยในการลงคะแนนเสียงให้พรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยมิเช่นนั้นจะนำมาซึ่งสงครามและหายนะอย่างไม่สิ้นสุดแก่ทั้งสองประเทศค่ะ คือฟังดูเหมือนกับว่า เชียร์นะ ฟังดูเหมือนกับเชียร์พรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งเนี่ยเราต้องพึ่งพาคนไทยในการลงคะแนนเสียงให้กับพรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทย แต่ว่ากลายเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเทคะแนนเสียงเป็นผลดีกับภูมิใจไทยอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเนี่ยนะคะเมื่อนายเขียวรามีออกมาโพสต์แบบนี้ ถ้าดูจากสิ่งที่เกิดขึ้น ดูจากปฏิกิริยาของคนไทยและดูจาก ถ้อยความที่ปรากฏใน Facebook อย่างแรกเลยที่สะท้อนอย่างชัดเจน เผือก ยุ่ง จุนจ้าน สารแน ขออภัยคำสุดท้ายเนี่ยคนในโซเชียลเขาใช้กันเลยหยิบมาเล่าให้ฟัง นี่คือสิ่งที่คนไทยรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของกัมพูชาเลยแม้แต่น้อย นี่คืออนาคตของประเทศไทย เป็นอำนาจของคนไทยที่จะเป็นผู้กำหนด อนาคตของเราเอง กัมพูชามีสิทธิ์อะไร นายเขียวรามีมีสิทธิ์อะไร ในการเข้ามาบอกว่าเลือกคนนั้นสิเลือกคนนี้สิ แถมยังบอกด้วยว่าถ้าเลือกคนนั้นเลือกคนนี้จะส่งผลต่อกัมพูชาอย่างไรและจะไปเกี่ยวอะไรด้วยล่ะอันนั้นมันเรื่องของกัมพูชาไม่ได้เกี่ยวกับคนไทย ประเด็นที่สอง นี่เป็นการสะท้อนถึงความกลัวค่ะ ข้อความนี้เป็นการสะท้อนถึงความกลัวของกัมพูชาเพราะถ้าหากว่าคุณอนุทินชนะ การเลือกตั้งรอบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ การปะทะรอบสามจะเกิดขึ้นตรงแนวชายแดนแน่ๆเขาคาดว่าแบบนั้นมันปะทะแน่ค่ะเพราะกัมพูชาก็ไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้สงบนิ่งอยู่กับที่ พยายามจะสร้างสถานการณ์ยั่วยุตลอดเวลา เขาเลยกลัว กลัวว่าถ้าคุณอนุทินชนะขึ้นมาเมื่อไหร่ด้วยท่าทีของคุณอนุทินก่อนหน้านี้และก็ความสัมพันธ์อันดีการทำงานร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ มีโอกาสที่จะเกิดการปะทะรอบสามเกิดขึ้นแน่และถ้าเกิดการปะทะรอบสามอะไรจะเกิดขึ้นคะ กัมพูชาแย่แน่ๆค่ะ แค่ลำพังสองรอบที่ผ่านมาเนี่ย กัมพูชาก็เสียหายอย่างมหาศาล และที่มากที่สุดก็คือเรื่องของการปิดชายแดน คุณอนุทินนี่ปีจุดยืนที่ชัดเจนนะคะ บอกว่าตราบใดที่กัมพูชายังเป็นปฏิปักษ์ต่อเราอยู่ยังมีท่าทีแบบนี้อยู่ก็ปิดไปอย่างนั้นแหละชายแดน ซึ่งการปิดชายแดนยิ่งปิดนานเท่าไหร่ ผลกระทบก็จะเกิดขึ้น ต่อรัฐบาลของกัมพูชามากเท่านั้น นี่จึงเป็นสิ่งที่เขาพยายามที่จะ ทำให้รู้สึกว่าถ้าไม่อยากให้เกิดสงคราม คุณอนุทินควรจะต้องแพ้การเลือกตั้งในรอบนี้โดยมองว่าเป็นพรรคเพื่อไทยจะดีซะกว่าเป็นพรรคประชาชนจะดีซะกว่า ก็พรรคเพื่อไทยอะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นมิตรกับกัมพูชาแน่นอนใช่ไหมพอรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก่อนหน้ากัมพูชาไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันและเขาก็เชื่อว่าถ้าพรรคเพื่อไทยได้มาเป็นแกนนำรัฐบาลในรอบนี้ ก็ ปัญหาก็จะไม่เกิด รวมถึงพรรคประชาชนเอง พรรคประชาชนเองก็มีนโยบายที่สะท้อนค่อนข้างชัดเจนว่าเขาไม่ได้เห็นว่าการปะทะกันหรือสงครามเป็นทาง เลือกที่ดีที่สุดเป็นทางออกที่ดีที่สุด คือเขามองในเรื่องอื่นในมุมแบบประชาชนอะในมุมแบบพรรคสีส้ม ก็จะมองแบบ โลกสวยนิดหนึ่งนะคะแล้วก็มองว่าสงครามไม่ใช่ทางออกทั้งหมด กัมพูชาเลยมองว่าถ้าได้สองพรรคนี้จะดีกว่าดีกว่าภูมิใจไทยและจะดีกับกัมพูชาด้วยนะคะ คือพอมาอีรอบนี้ กัมพูชายิ้มเลยเอ้ยขออภัยภูมิใจไทยยิ้มเลยค่ะ เพราะว่าแล้วคุณคิดว่าคนไทย พอได้ยินแบบนี้แล้วจะยังไงอะ อ๋อคนไทยคงอยากให้กัมพูชามีความสุข คนไทยคงอยากให้กัมพูชาได้ลืมตาอ้าปากได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเลือกพรรคการเมืองที่เป็นมิตรต่อกัมพูชาดีกว่าอย่างนั้นเหรอคะ <laughs> ก็เลยทำให้ทางพรรคสีส้มพรรคประชาชนเนี่ยนะหลายคนก็ออกมาบอกโอ้โหทำแบบนี้ไม่ได้นะ เขียวราเมียวมาพูดแบบนี้ไม่ได้ <laughs> ก็แน่นอนล่ะเพราะคะแนนมันจะสะท้อนกลับไปยังภูมิใจไทยแน่นอนเนี่ยนะคะแล้วก็ คือ เรียนคิดว่าในมุมของคนไทยเนี่ยเราไม่ได้ สนับสนุนเห็นดีเห็นงามกับเรื่องของสงคราม เราไม่ได้อยากให้มีการปะทะกันเกิดขึ้น เราไม่ได้อยากให้มีรอบที่สามเราไม่ได้อยากให้มีความสูญเสีย แต่ กับ ประเทศที่รั้วบ้านติดกัน ที่มีอุปนิสัยแบบนี้ เป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง คบไม่ได้ เชื่อไม่ได้ จ้องจะจะแทงข้างหลังเนี่ย ญาติดีไปก็ ไม่มีประโยชน์ มีโอกาสที่จะ ถูกตลบหลังได้ตลอดเวลา พูดอะไรก็ไม่เป็นคำพูด แล้วแบบนี้เราจะดีกับเขาไปเพื่ออะไร นะคะอ่ะ นี่แหละ เออแต่ว่าพอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยดิฉันก็ก็เกิดคำถามขึ้นเหมือนกันนะว่าทำไมนายเขียวรามี ถ้าไม่อยากให้มีสงครามเนี่ย ทำไมไม่คิดถึงคนคนนี้บ้าง เขาชื่อว่าฮุนเซน ถ้าไม่มีฮุนเซนสักคนหนึ่งเนี่ย สงครามก็ไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีฮุนเซนสักคนหนึ่งสถานการณ์ชายแดนก็น่าจะดีขึ้นจริงๆแทนที่คุณจะไปจุนจ้านเรื่องของประเทศอื่น หันกลับมาดูประเทศตัวเองดีกว่า ว่าตัวแปรสำคัญของสงครามและความหายนะของประเทศอยู่ที่ใคร